ยุยี่สิบหกกว่าๆเราก็เฮ้ย เขาเปิดรับสมัครสสเฮ้ย พรรคนี้ดีไว้เปิดรับอย่างนี้เดี๋ยวทีหลังเรามาสมัครบ้างนะผมมีกำแพงในใจอยู่เพราะว่าเราชื่นชอบการเมืองมากไงเราเลยรู้มากไปหน่อยหนึ่ง
อ่า
อืม
จะเป็นสสหนึ่งอันดับแรกเลยต้องรวยกว่านี้ผมต้องมีตังค์มากกว่านี้อันดับสอง วุฒิการศึกษาต้องเยอะกว่านี้ผมต้องเรียนเยอะกว่านี้ไม่ได้มาเป็นเด็กช่างแล้วจะมาเป็นสสได้สามผม
อืม
อืม
ต้องมีประสบการณ์ทางการเมืองมากกว่านี้อย่างเช่นต้องเคยเป็น ผู้ใหญ่บ้านกำนันอบตอบจอะไรต่างๆต้องมีบ้างอะใช่ไหม
อืม
สี่ ต้องเป็นที่รู้จักในสื่อสาธารณะคือต้องเป็นคนดังอะนะต้องเป็นคนดัง
อืม
นะอันดับห้า เราต้องมีความพร้อมหมายถึงว่าเราเลิกทำงานได้ต้องมาทุ่มอันนี้เต็มตัว มีกำแพงอยู่ห้าด้าน เราก็ได้แต่มองเพื่อนสมัครนู่นนี่นั่นไป มีวันหนึ่งผมไปซื้อของ เดินสวนกับพี่คนหนึ่งเข้ามาส่งเอกสารจะสมัครสส พี่เขาใส่เสื้อวินมอเตอร์ไซค์มา ครับวินมอเตอร์ไซค์พี่เขาใส่เสื้อวินมอเตอร์ไซค์มาบังเอิญพี่ก็ถามผมพอดี
อืม
นะบอกน้องๆส่งเอกสารตรงไหนผมบอกว่าไม่ทราบครับน่าจะด้านในแหละแต่ว่า ผมก็ถามว่าพี่ส่งเอกสารบอกว่าเขาส่งเอกสารเอ่อแนบสมัครสสผมบอกเฮ้ย
โอ้
เราเนี่ยอยาก แต่เราบอกว่ารอบหน้าเรารอตรงนู้นก่อนรอนี่ก่อนรอมีตังก่อนรอรวยกว่านี้ก่อนรออะไรก่อน ไอ้พี่คนเมื่อกี้มันมาส่งเอกสารเว้ย บอกว่าเขามาส่งเอกสารสสเราด้วยความอยากรู้อ่ะก็ปล่อยเขาไปส่งอ่ะแต่เรานั่งรออยู่ด้านหน้าตอนนั้นมันจะมีโลโก้พรรคตั้งอยู่ให้นั่งคอยจุดจุดนั่งคอยอยู่ด้านหน้าก่อนขึ้นลิฟต์เราก็เลยลองนั่งดูซินั่งรอว่าไอ้พี่คนนี้ออกมานี่มันจะได้หรือเปล่าวะอะไรอย่างเงี้ย พี่ก็เดินออกมาแล้วก็ทักเลยบอกพี่เป็นไงบ้างครับไปส่งเอกสารบอกเรียบร้อยแล้วพี่ทำตามความฝันพี่ได้แล้วบอกว่าไงพี่พี่ฝันอยากลงสสเนี่ยพี่สมัครเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวถ้าเกิดกรรมการเขาสัมภาษณ์ถ้าพี่ผ่านเนี่ยพี่ก็ประสบความสำเร็จบอกพี่ผมก็อยากเหมือนกันนะ แต่ผมเนี่ยผมก็เล่าเลยแบบเมื่อกี้เลยผมว่าผมต้องรวยกว่านี้พี่ผมต้องมีคุณสมบัติมากกว่านี้และวุฒิการศึกษาผมก็ยังน้อยอายุผมก็ยังน้อยด้วยนะ เขาบอกเฮ้ย เมื่อกี้มึงบอกว่าไง ฝันอยากลงสสใช่ไหม มึงฝันอยากลงสสไม่ได้ฝันอยากเป็นสส อายุเท่าไหร่เองอ่ะ บอกอายุยี่สิบหกครับบอกเฮ้ยกฎหมายกำหนดยี่สิบห้ามึงผ่านแล้วไปเลย บอกเฮ้ยเออเว้ยเราลืมคิดเรื่องนั้นไป
อืม
เราคิดว่าเราอยากมีความฝันอยากลงสส เราชอบการเมืองเราชื่นชอบการเมืองเราอยากไปขับเคลื่อนการเมืองในรูปแบบของเราในมุมมองของเรา แต่ เรากลับไปฝันไกลจนมองมองนักการเมืองในอดีตมองอะไรในอดีตจนเราฝันไกลไปว่าต้องมีอะไรเพียบพร้อมหมดทุกอย่างแล้วก็มาลงการเมืองต้องมีประสบการณ์ด้วยนั่นแต่ทั้งๆที่เราเนี่ยเป็นหนึ่งคนที่ยังไม่ลืมความเป็นประชาชน ความเป็นประชาชนที่ผ่านมายังไงแต่ตัวแทนของพี่น้องประชาชนคือต้องไปช่วยเหลือไปแก้ไขปัญหาให้กับประชาชนให้ได้
อืม
นักการเมืองหลายๆคนลืมความเป็นประชาชนเข้าไปแล้วลืม เข้าใจแต่บริบทการเป็นนักการเมืองจนลืมความเป็นประชาชนก็เลยไม่รู้จะไปช่วยเหลือกันยังไงผมก็เลยบอกเฮ้ย พี่แกพูดน่าสนใจเว้ย ถ้าเราจะทำให้ประสบความสำเร็จในส่วนของเราก็คือเราอยากลงสส รอบนี้เขาเปิดรับสมัครคิดในใจนะรอบนี้เขาเปิดรับสมัครรอบหน้าเนี่ยพรรคมันเก่าแล้วไม่รู้มันจะเปิดรับสมัครหรือเปล่า <laughs> คิดเองเอาวะ ผมสมัครสมาชิกพรรคในวันแรกคือหกตุลาปีหกหนึ่ง สมัครตัดสินใจรวบรวม ความกล้าทั้งหมดยื่นสมัครเป็นผู้ประสงค์อยากลงสสเนี่ยวันที่สิบแปดพฤศจิกาคือวันปิดวันสุดท้ายผมยื่น
โอ้โห last
วันสุดท้าย
อืม
วันสุดท้ายเลยวันสุดท้ายก็ยื่นไปแล้วก็
เออ
ส่งตามกระบวนการอะไรต่างๆแล้วก็ไปผ่านกระบวนการการคัดสรรอะไรต่างๆแต่พี่เขาพูดมีมี สิ่งที่ผมตัดสินใจในวันสุดท้ายเลยก็คือพี่คนนี้เขาก็แนะนำบอกว่า ความฝันของเราคือการลงสส นั่นคือเส้นชัยอยู่ตรงนี้
อืม
แล้ววันนี้จุดเริ่มต้นเราอยู่ตรงนี้เพราะนั้นระหว่างทางที่เราจะวิ่งไปถึงเส้นชัยยังมีกำแพงที่คนอื่นสร้างไว้อีกเยอะเช่นกรรมการคัดสรรล่ะกรรมการที่จะสัมภาษณ์ล่ะ
อืม
สมาชิกพรรคที่จะโหวตล่ะนี่คือกำแพงที่เราไม่สามารถ ปฏิเสธได้เพราะมันเป็นกำแพงของกลไกเราต้องวิ่งจากจุดเริ่มต้นไปเส้นชัยโดยใช้กำลังทั้งหมดข้ามสามกำแพงนี้ไป แต่มึงแกบอกนะมึงเนี่ยสร้างกำแพงของตัวเองห้าอันก่อนแล้ว ไอ้ที่พูดมาเมื่อกี้ห้าข้อเนี่ยแล้ววิ่งข้ามกำแพงตัวเอง
เฉียบ
แค่นี้ก็ไม่รู้จะหมดหมดแรงเมื่อไหร่แล้วจะไปวิ่งข้ามกำแพงที่เขาสร้างตามกติกาก็หมดแรงไปแล้วเพราะเรามัวแต่วิ่งข้ามกำแพงตัวเอง
โอ้
ทลายกำแพงตัวเองให้หมดแล้ววิ่งเจอเผชิญกับกำแพงที่มันเราไม่สามารถหลบเลี่ยงได้แล้วใช้กำลังทั้งหมดที่มีข้ามไปให้ได้ถ้าข้ามได้เราถึงเส้นชัยและอย่าลืมว่าเส้นชัยเราคือลงสสในนามพรรคอนาคตใหม่เพราะความฝันของเราอยากลงสสสักครั้งในนามคนรักการเมืองคนชอบการเมืองนี่ความฝันของเองสำเร็จแล้วส่วนเป็นไม่ได้เป็นนั่นคือเสียงของพี่น้องประชาชนเขาเลือกเอง เองจะบอกว่าเองรอรวยก่อนรออะไรก่อนก็นั่นก็รอพิสูจน์เอาถ้าเกิดพี่น้องประชาชนไม่เลือกเองก็ต้องไปทำให้สำเร็จทีละข้อ ผมก็เลยอ่ะ ถ้าเกิดเป็นอย่างนี้ก็ตัดสินใจลงในวันที่สิบแปดแล้วก็เข้าสู่กระบวนการ
แต่